สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องลูกหลาน ที่เข้ามาติดตามช่องของ New ชัยพฤกษ์ใกล้รุ่งนะครับ วันนี้พอมีเวลาผมว่าจะถ่ายภาพปลา เมื่อสักครู่นี้ผมถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ ลองฝึกหัดถ่ายภาพนะครับนะ ถ่าย ที่เลี้ยงครับที่เป็นโฮมบีทนะครับนี่ครับ ผมเพาะข้ามสายพันธุ์ copper บ้าง แล้วก็ สาย เอเลี่ยน เข้ากับ เอเลี่ยนด้วยกันแล้วก็เอเลี่ยนเข้ากับ ปลาแฟนซี สี่คู่นะครับนะก็ วันนี้ถ่ายน้ำด้วยพอ มีเวลาก็ลอง ฝึกหัดถ่ายภาพดูนะครับวางเว้นถ่ายภาพมา หลายวันแล้วประมาณ2 อาทิตย์นะครับ ก็ ถ้ามีเวลาผมก็อยากถ่ายภาพทุกๆวันนะครับ มีภาพพ่อหลวงอยู่ใบนะครับ ก็ติดไว้ บูชา ภาพพระองค์ท่านชัดเจนมากนะครับพระองค์ทรงอยู่ในใจเราตลอดไป ครับ ปลาอยู่ ใต้ภาพพระองค์ท่านนะครับ วันๆผมก็ หลังจากเลิกงานประจำแล้ว ก็จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะครับนะจะอยู่ในห้องแคบๆนะครับ ห้องแคบๆมีความสุขความเพลิดเพลินอยู่กับการเลี้ยงปลา เพาะปลาเล่นนะครับ พี่น้องเพื่อนฝูงท่านใดที่มีเวลาว่าง อยาก ทำแบบนี้บ้างก็เชิญนะครับผมมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้นะครับ มันถ่ายไม่ค่อยถ้าอยู่ในนี้จะไม่ค่อยชัดนะครับนะครับผมมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ มีจำนวนมากนะครับนะ วันนี้ copper นะครับเริ่ม ผมเอาพ่อพันธุ์บ้างได้แล้วนะครับอ๋อไม่ค่อยเห็น เพิ่งถ่ายน้ำไปเมื่อวานนี้นะครับ copper ส่วนนี่ครับเป็นสายแฟนซีนะครับนะ ถ่ายน้ำแล้วเช่นกันในกระมังนั่นก็เป็น เริ่มปลาที่อนุบาลแล้วนะครับนะ อยู่ประมาณ10 ข้อ พยายามจะ ขยายพันธุ์ให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อ อนาคตข้างหน้าเพื่อจะมีช่องทางในการทำมาหากินบ้างนะครับนะ ตอนนี้ก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ ฝึกหัดถ่ายภาพไปก็ยังไม่ดีนะครับ นี่ครับตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์ที่ผมเอามานะครับพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ก็ไปซื้อมาตัวราคา60 บาทนะครับก็ ตายไปหลายตัวแล้วนะครับนะได้ลูกมาบางทีพ่อตายแม่ตาย คู่นี้ยังอยู่ครับนะยังอยู่ นะครับ เขาได้ลูกหลายตัวแล้ว ก็มี โต พร้อมที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จำนวนส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ พี่น้องเพื่อนฝูงท่านใด ชอบก็ ทักกันเข้ามานะครับนะ เดี๋ยวลองกลับไปดู พ่อพันธุ์ที่ถ่ายเมื่อสักครู่จะถ่ายภาพนิ่งนะครับนะ ผมจะทดลองถ่ายภาพนิ่งดูยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนี่ก็ คงจะ กินเวลาเยอะแล้วนะครับ4 นาทีทั้ง2คลิปเลย นี่ครับ จะลองถ่ายภาพนิ่งดู ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็จะดีนะครับผมไม่ค่อยมี ยังไม่มีเพื่อน อะไรติดตามสักเท่าไหร่นะครับ มือใหม่อยู่ ก็ขอบคุณทุกท่าน พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คงจะกราบลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ